ร้านเนี่ยมันมีเมนูที่น่าสนใจข้าวแกงกะหรี่หมูโคตรน่ากินคุณผู้ชมดูดิใส่พริกใส่แตงกวาใส่ไข่ใส่กุนเชียงโอ้ยน้ำแกงกะหรี่แบบข้นๆนะคุณผู้ชม ไม่เหมือนแกงกะหรี่ที่เคยกินว่ะนี่ ราดดีหวานแบบนี้ อุ้ย โอ้โหตายได้ตายอันนี้ damage แรงมากคุณผู้ชม ผมกินไวไหมครับ เขาบอกว่าผมกินไวคุณผู้ชม อะไรนะเฮ้ยเขาบอกว่าผมหล่อด้วย สวัสดีครับกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ มีโอกาสมาแถวเยาวราชครับคุณผู้ชมแถวแถววัดมังกรครับแล้ววันนี้เนี่ยพวกเราหิวข้าวกองทัพต้องเดินด้วยท้องคุณผู้ชมครับแล้วก็เดินผ่านร้านนี้ครับร้านเนี่ยมันมีเมนูที่น่าสนใจคือเมนูนี้ครับคุณผู้ชมเมนูเนี้ยเราเคยกินกันแล้วข้าวหน้าไก่ใช่ป่ะอันนี้เราเคยกินจานยักษ์ไม่ใช่ตัวนี้ครับเมนูนี้กระเพาะปลาเราเคยกินจานยักษ์แล้วเหมือนกันใช่ป่ะอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วอันนี้คุณผู้ชมที่ผมเห็นเป็นตัวนี้เลยครับข้าวแกงกะหรี่หมูคุณผู้ชมโอ้โหโคตรน่ากินคุณผู้ชมดูดิคือเราเคยกินแกงกะหรี่ญี่ปุ่นแกงกะหรี่ปูนะที่มันผัดแต่อันเนี้ยแกงกะหรี่หมูที่แบบสไตล์เนี่ยคุณผู้ชมไทยจีนใส่พริกใส่แตงกวาใส่ไข่ใส่กุนเชียงยังไม่เคยกินอันนี้ไม่เคยกินจริงแล้วก็น่าสนใจก็เลยอยากจะลองซะหน่อยครับวันนี้เบาๆไหมล่ะสักหนึ่งอิ่มหนึ่งอิ่ม <laughs> ฝากคุณผู้ชมเพื่อเป็นการรอช้าก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเราไปดูหน้าตาเมนูอาหารในร้านนะครับคุณผู้ชมไป let's go มาแล้วครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราได้มาแล้วครับผมกับแกงกะหรี่หมูอุ้ยหนึ่งชามเขาจะใส่หมูเข้ามานะครับข้างในแล้วก็จะมีพวกแตงกวาพวกพริกสดเนาะแล้วก็เป็นไข่แล้วก็กุนเชียง อันนี้ปริมาณชามหนึ่ง65 บาทคุณผู้ชมครับอุ้ยน่ากินนะอุ้ยน้ำแกงกะหรี่แบบข้นๆนะคุณผู้ชม โอ้โหโคตรน่ากินนะคุณผู้ชม ไม่เหมือนแกงกะหรี่ที่เคยกินว่ะกลิ่นมันจะแบบออกไทยจีนนะคุณผู้ชมหมูชิ้นใหญ่ๆครับ หมูข้าวน้ำแกงครับตัดกับกลิ่นพริกเขาเรียกว่าพริกชี้ฟ้าป่ะพริกสดอ่ะคุณผู้ชมครับ อร่อยดีมากเดี๋ยวเรามาลองกุนเชียงไหมคุณผู้ชมนี่ ไปครับ พอกินกับกุนเชียงคุณผู้ชมมันมีความหวานตัดเข้ามาด้วยเฮ้ยมันอร่อย อุ้ยชอบอ่ะอันนี้ไม่เคยกินแล้วถูกใจคุณผู้ชมผมชอบมากเลยนะ
รักแรกพบ
หมดแล้วไปชามนึงปริมาณชามหนึ่งคุณผู้ชมครับดูมาดูครับดูหมูประมาณ85แผ่นนะครับ ข้าวเขาจะใส่เป็นก้อนๆคุณผู้ชมครับ อร่อยจริงเนี่ย โอ้คำนี้คุณผู้ชม โคตรใหญ่ไป เฮ้ยหมูก็นุ่ม ชอบ ขอเพิ่มอีก4ได้ไหมคือโต๊ะเขาเล็กไงคุณผู้ชมโต๊ะเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะวันนี้ก็คือเอาจริงๆคือไม่ได้ตั้งใจจะมากินอะไรเลยคุณผู้ชมแต่ว่าน่าสนใจ ไม่เคยกินก็เลยแบบไปเอากล้องเลย <laughs> คือว่าผมเนี่ยจะพกกล้องไว้หลังรถตลอดนะคุณผู้ชมคือถ้าแบบน่าสนใจปุ๊บก็คือเอาเลยนะครับ อร่อยอะนดน้ำตาจะไหลอร่อยมาก อร่อยว่ะ คือผมจะบอกว่าสัดส่วนเนี่ยผมรู้สึกว่ากับจะค่อนข้างเยอะกว่าข้าวดูหมูดิใส่มาราดรวมกับน้ำกะหรี่คุณผู้ชมเนี่ยสัดส่วนมันเยอะกว่าข้าวจริงนะ เฮ้ยข้าวสวยที่ร้านเขาเนี่ยจะออกหนึบๆนะคุณผู้ชมอร่อยมาก โอ้ ไป ผมกินไวไหมครับ เขาบอกว่าผมกินไวคุณผู้ชม อะไรนะเฮ้ยเขาบอกว่าผมหล่อด้วย <laughs> อันนี้ <laughs> กุนเชียงโคตรดี มาดูครับว่าเขาทำกับผมกินอะไรจะไวกว่ากันที่ร้านจริงๆบางคนเขาอยากจะได้หวานอีกนิดนึงเขาก็อาจจะใส่ซอสไอซีอิ๊วหวานเราก็ราดลงไป นี่ ราดซีอิ๊วหวานแบบนี้ซีโอชอบไหมครับแบบเนี้ยชอบเลย อุ้ยผมจะบอกว่าไงด้วยความที่มันเป็นน้ำแกงกะหรี่ข้นๆกับข้าวที่มันหนึบๆราดซีอิ๊วหวานไปมันรสชาติมันโอ้โหตายได้ตายอันนี้ damage แรงมากคุณผู้ชมต้องลอง คุณผู้ชมเอ้ยทำไมเราไม่เคยเห็นเมนูนี้วะอร่อยมาก เฮ้ยมาแล้วโอ้ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับโอ้โหจุกจุกคุณผู้ชมจุกครับ คุณผู้ชมดูคำนี้นะปึ๊บ มันจะหอมพวกเครื่องเทศที่เขาใส่คุณผู้ชมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างได้รับความเผ็ดจากพริกไทยเนี่ยค่อนข้างแบบชัดเจนเพราะมันจะเผ็ดไม่เหมือนกันนะครับเผ็ดพริกกับเผ็ดพริกไทยอ่ะ
ใช่
โอ้ยมันต้องราดว่ะน็อตผมว่าราดแล้วมันเหมาะมากคุณผู้ชมเนี่ยราดไปแล้วสีมันแบบเกินไป ข้าวสวยร้อนๆโคตรเหมาะเลยอะ ที่ร้านเขามีน้ำซุปไหมครับเนี่ยขอซุปสักถ้วยหนึ่ง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วทั้งหมดนี่
หมดไม่10
650ใช่ไหมไม่กูถามถึงมูลค่า
อ๋อราคา 650อ๋อ
650ใช่ไหม เอาอีกสักห้าอร่อยอร่อยกำลังติดเลยกำลังติดเลย โดยเฉพาะกุนเชียงผมชอบกุนเชียงนี่มาก ความหนึบความฉ่ำครบดี คือ65 บาทหมูไม่น้อยจริงๆหมูเยอะมากคุณผู้ชม
อืม ทุกชามข้าวจะหมดก่อนเสมอ
หนึ่ง
เก้าชาม
อร่อยยันหยดสุดท้าย ผมกลัวมันล้มเหรอคุณผู้ชม นี่ได้ปะ โอ้ขอบคุณครับอุ้ยมาพงกะหรี่เลย ประทับใจว่ะ10 ชามแล้ว
ใช่
เย้ แล้วที่ร้านเขาโต๊ะก็ไม่ได้เยอะนะคุณผู้ชมมีประมาณ6โต๊ะ6โต๊ะในร้านนะคุณผู้ชมครับ ร้านเล็กๆแต่ว่าเมื่อกี้เรามาประมาณเที่ยงคนเต็มเลยลองแบบจิ๊กโฉไหม วันนี้ลองใส่เป็นจิ๊กโฉดูคุณผู้ชมครับให้มันมีความตัดเปรี้ยวใช่ไหมตัดเปรี้ยวนิดๆ ตัดเปรี้ยวแล้วก็ทำให้ความเลี่ยนลดลงแต่ว่าอันเนี้ยแล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมจะชอบหวานมากกว่าเปรี้ยวคุณผู้ชมครับ ปริมาณข้าวจานหนึ่งคุณผู้ชมเนี่ยมาเป็นก้อนแบบนี้ครับก้อนกลมๆข้าวไม่ได้เยอะมากประมาณถ้วยหนึ่งนะแต่กลับเยอะจริง แล้วกินร้อนๆโคตรอร่อย ยอดวันนี้แบบใจฟูมากโอ้โห โอ้ โหชอบในความเข้มข้นอ่ะคุณผู้ชมดูนี่ โคตรดี กินไปกินมาอาจจะสับสนได้ถ้วยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอเค
<laughs> โคตรอร่อยประทับใจนี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นซุปไก่มะนาวดองนะครับน่องไก่แบบนี้แล้วก็เป็นฟักนะครับผม คล้ายๆน้ำซุปต้มจืดอะคุณผู้ชมแต่มันจะมีความแบบหอมตัวซุปไก่จะมีความติดเปรี้ยวนิดๆ ขอดูเมนูหน่อยได้ไหมครับลองเมนูอื่นบ้างไหมกะหรี่หมูเรากินแล้วขอลองเป็นกะหรี่ไก่ทอดไหมกะหรี่ไก่ทอดน่ากินกะหรี่ไก่ทอดแล้วก็ข้าวหน้ารวมสตูลิ้นหมูแล้วก็ข้าวหน้าไก่กระเพาะปลาแล้วก็พอครับ กินแค่นี้มันยังไม่ถึงใจนะ VS Food ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ลองให้ครบเลยแล้วกัน15 ชาม easy เมื่อกี้เราสั่งไปมันประมาณอีก5ป่ะ5แต่ว่าคนละเมนูหมดเลย เดี๋ยวเรามารอดูคุณผู้ชมแป๊บเดียวครับ ผมมาคุณผู้ชมอันนี้เป็น ชุดที่2ของเรานะครับอันนี้เป็นรวมคุณผู้ชมเป็นหน้ารวมนะครับก็จะมี กะหรี่หมูเนาะแล้วก็มีกุนเชียงแล้วมีข้าวหน้าไก่ผสมกันอันนี้จานละเท่าไหร่นะ85 บาทคุณผู้ชมครับมีไข่ให้ด้วยนะครับผม ก็เหมือนกะหรี่นั่นแหละแต่ว่าไอจะใส่ข้าวหน้าไก่มาด้วย ลองรสชาติข้าวหน้าไก่ดูคุณผู้ชม เนี่ย โอ้ไปใหญ่เลยน็อต ไปใหญ่เลยไก่นุ่มมากไก่เป็นก้อนแบบนี้แต่ว่ากินเข้าไปมันไม่ฝืดเลยคุณผู้ชมมันนุ่มมากคุณผู้ชม พอผสมมาแล้วมันรวมมันอร่อยนะ โอ้ยอันนี้สตูลิ้นวัวนี่เลยสูตรผมราดไปอร่อยแน่นอน ชีวิตต้องการความหวานลิ้นวัวแบบนี้คุณผู้ชม กรึบๆคุณผู้ชมรสชาติก็คล้ายๆผมว่าคล้ายๆกับข้าวหน้าไก่อยู่นะ แต่เนี้ยมันเหมือนมันจะมีความเค็มมากกว่าแล้วก็จะมีกลิ่นแบบหอมหัวใหญ่คุณผู้ชมที่เขาใส่ข้างใน ลิ้นวัว2ชิ้นพร้อมกัน ไป หนึบๆอร่อย นี่อันนี้ แกงกะหรี่ไก่ทอดคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นราคาเท่าไหร่นะ75ป่ะ75คุณผู้ชมแบบนี้ครับ75 บาทดูครับ ลองดิไก่ทอดชิ้นโคตรหนาคุณผู้ชมไก่ทอดแบบชิ้นเบิ่มๆตัวไก่คุณผู้ชมนุ่มมากคือแป้งข้างนอกเขาจะไม่ได้ทอดกรอบๆมาแบบหนาๆเขาจะทอดแบบบางๆคุณผู้ชมครับเฮ้ยแล้วมันกินง่าย นุ่มมาก คือเขาก็น่าใช้ส่วนอกนะคุณผู้ชมเพราะชิ้นใหญ่อะปกติถ้าชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยคือมันผมว่าไม่น่านุ่มขนาดนี้ไง คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นบะหมี่ไก่คุณผู้ชมเป็นเส้นบะหมี่นะครับผม ที่ร้านเขาบอกเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ขายดีอีกเมนูหนึ่งเลยนะบะหมี่หน้าไก่ อ้าวเส้นหมดแล้ว <laughs> เส้นหมดแล้วคุณผู้ชมเกิดขึ้นไวมาก แต่เครื่องเนี่ยไม่เถียงละให้เยอะจริงแหละนะครับ นี่ข้าวหน้าไก่นี่ก็60 บาทนะคุณผู้ชมถูกกว่าแกงกะหรี่5 บาทเพราะมันเป็นไก่ไงแต่ว่าคุณภาพปริมาณก็คือล้นชาม ถามว่าวันนี้เรากินซอสเขาเยอะไหมผมว่าไม่เหมาะสมกับที่เรากินไงใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ผมใส่ซอสหวานแล้วโคตรดี20 ชามแล้ว กินเล่นๆไม่มีอยู่จริง <laughs> กินเล่นๆก็จะกินทั้งร้านเขาแล้วเนี่ยอันนี้เป็นกระเพาะปลานะครับผม95 บาทเนื้อปูแล้วก็เห็ดอุ้ยน่ากินอยู่นะเนื้ออาหารที่นี่น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาร้านอะไรนะ
เหรียญทอง
ร้านเหรียญทองอ๋อ เฮ้ยลืมวันนี้เรายังไม่ได้พูดชื่อร้านเลยไหมน็อต
ไม่ได้พูดชื่อ
โอ้โห <laughs> นั่งกินตั้งนานเพิ่งจะถามชื่อร้านร้านเหรียญทองคุณผู้ชมครับอ๋อชื่อร้านเหรียญทองนี่คุณผู้ชมคำนี้เนื้อปูกระเพาะปลาเห็ดครับคุณผู้ชม มันต้องหอมพริกไทยหน่อย อ๋อ โอ้เบาๆกี่บาทเบาๆเกือบ
เกือบสองอะ
2,000 <laughs> เบาๆนะกินจุไม่มีอยู่จริงนะคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการมาแนะนำร้านอาหารแบบที่เป็นสไตล์ไทยจีนนะคุณผู้ชมครับที่อร่อยเฮ้ยผมว่าอร่อยและเมนูอย่างแกงกะหรี่หมูเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่เคยกินหรืออาจจะเคยกินอาจจะมีแค่เราก็ได้ที่ไม่เคยกินก็เป็นไปได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านเหรียญทองราชารสเด็ดนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากตามแนทมากินนะครับก็จะแปะลิงก์แฟนเพจไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะก็สามารถตามผมมาได้สอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้นะครับผมร้านนะครับคุณผู้ชมเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเปิด8 โมงเช้าถึง1 ทุ่มวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เปิด8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่เทปหน้านะจะพาคุณผู้ชมตะลุยกินแหลกไหนไงต่อฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้นัทก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่ทันน้องพี่ทันไหม ได้ไหม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป รักแรกพบแท้จริงเป็น <laughs> ไม่ย้ายไปไหนเลยคนนี้นั่งเฝ้าแบบไม่พูดไม่จาด้วย <laughs> ใกล้ขนาดนี้สิงเลยไหมนะว่าให้ยิ้มอ่อนให้อีก <laughs>